ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ชื่อบทความ Starstreak HVM เกราะสายฟ้าแห่งกองทัพไทยในสนามรบเวหา บทนำ ผู้พิทักษ์เวหาแห่งยุคใหม่ ระบบขีปนาวุธความเร็วสูงระยะใกล้ Starstreak High Velocity Missile HVM คือหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นที่เร็วที่สุดในโลก ออกแบบโดยบริษัท Thales Air Defense Ltd แห่งสหราชอาณาจักรโดยมีเป้าหมายเพื่อสกัดการโจมตีจากเป้าหมายทางอากาศที่เคลื่อนที่เร็ว เช่นเครื่องบินโจมตีต่ำ UAV และเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธสำหรับกองทัพไทยการจัดหาระบบ Starstreak ไม่เพียงเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศเท่านั้น แต่ยังเป็นกลยุทธ์สำคัญในการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศที่ซับซ้อนและเพิ่มมากขึ้นในภูมิภาค บทความฉบับนี้จะพาผู้อ่านไปเจาะลึกถึงขีดความสามารถทางเทคนิค เป้าหมายทางยุทธวิธีความสำเร็จในการปฏิบัติการคุณลักษณะสมัยใหม่และบทบาทของ Starstreak HVM ในกองทัพไทย 1 จุดกำเนิดและปรัชญาการออกแบบ Starstreak HVM ถือกำเนิดขึ้นจากความต้องการของสหราชอาณาจักรในยุคสงครามเย็น เพื่อป้องกันภัยจากเฮลิคอปเตอร์จู่โจมและเครื่องบินรบของโซเวียตในระดับต่ำ โดยระบบขีปนาวุธแบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดในขณะนั้นมีข้อจำกัดในการรับมือกับอุปกรณ์ต่อต้าน เช่นแฟลร์หรือระบบกวนสัญญาณ สหราชอาณาจักรจึงได้พัฒนาระบบนำวิถีแบบใหม่ คือ Laser Beam Riding ที่ไม่ขึ้นกับความร้อนและสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่าแมท 3 ส่งผลให้ Starstreak กลายเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นที่เหนือชั้น สำหรับประเทศไทยการจัดหา Starstreak คือการเติมเต็มช่องว่างในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ต้องการการตอบสนองฉับไวและมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในการปกป้องสถานที่ยุทธศาสตร์และแนวชายแดน 2 ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิคและความสามารถ คุณลักษณะทางเทคนิคของ Starstreak ทำให้ระบบนี้โดดเด่นเหนือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้อื่นๆ คุณสมบัติรายละเอียด ความเร็วขีปนาวุธมากกว่าแมท 3.5 ประมาณ 4,000 บวกกิโลเมตร ชั่วโมง ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพ 1.5-7 กิโลเมตร ระยะค่าที่เหมาะสม ระบบนำวิถีด้วยลำแสงเลเซอร์ Laser Beam Riding หัวรบดา ทอเจาะเกราะ3ดา ทอ ทังสเตนอลลอย แพลตฟอร์มการยิงแบบสะพายไหล่ LML ติดตั้งบนรถยนต์ รบบ ป้อมยิงอัตโนมัติ เวลาตอบสนองต่ำกว่า 5 วินาที จำนวนผู้ปฏิบัติการ 2 คน พลยิงและผู้ชี้เป้า น้ำหนักรวมระบบประมาณ 20-25 กิโลกรัม ระบบเล็งเป้ากล้องเล็งแสง อินฟราเรด ขีปนาวุธ Starstreak 1 ลูกจะบรรจุดา ทอ 3 ชิ้นซึ่งเป็นหัวรบพลังงานจนหลังจากถูกยิงดา ทอทั้ง 3 จะถูกแยกออกและมุ่งตรงสู่เป้าหมายตามลำแสงเลเซอร์ เพิ่มโอกาสการทำลายเป้าหมายและลดความเสี่ยงจากการถูกรบกวนด้วยอุปกรณ์ต่อต้าน 3 บทบาทในกองทัพไทย ประเทศไทยได้เริ่มนำระบบ Starstreak HVM เข้าประจำการในช่วงต้นทศวรรษ 2020 โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากอากาศยานที่บินต่ำ และการสอดแนมทางอากาศที่อาจเกิดขึ้นรอบชายแดนหรือสถานที่ยุทธศาสตร์ กอไก่ การจัดวางกำลังทางยุทธวิธี กองทัพไทยใช้ระบบ Starstreak ในหลายรูปแบบ MANPADS แบบสะพายไหล่สำหรับทหารภาคสนาม ติดตั้งบนยานยนต์เพื่อการเคลื่อนที่เร็ว ฐานยิงประจำที่สำหรับป้องกันศูนย์บัญชาการ ฐานทัพอากาศและเรดาร์ ขอไข่ บทบาททางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความตึงเครียดทางอากาศเพิ่มขึ้น ระบบ Starstreak ทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันภัยทางอากาศระดับล่างที่ทรงประสิทธิภาพ ควบคู่กับระบบป้องกันระยะกลางและไกลของไทย 4 ความสำเร็จในการฝึกและภารกิจ แม้ Starstreak HVM จะยังไม่ถูกใช้จริงในสถานการณ์รบในไทย แต่ก็มีการทดสอบและแสดงสมรรถนะอย่างน่าประทับใจในการฝึกดังนี้ กอไก่ การฝึกคอบราโก ในงานฝึกร่วมระดับนานาชาติคอบราโก Starstreak ถูกนำมาแสดงความสามารถในการสกัด UAV ด้วยความแม่นยำสูง โดยผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติชื่นชมระบบในด้านความเร็วและการตอบสนองอย่างทันท่วงที ขอไข่ การป้องกันพื้นที่ชายแดน ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบ ระบบ Starstreak ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธป้องปราม UAV หรืออากาศยานสอดแนมที่อาจถูกใช้โดยกลุ่มก่อเหตุรุนแรง คอควาย การฝึกซ้อมร่วมกับอาเซียน ในโครงการฝึกป้องกันภัยทางอากาศกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นสิงคโปร์และมาเลเซีย Starstreak ได้รับการยกย่องว่าเป็นระบบที่เหนือกว่าระบบ IRMANPADS รุ่นเก่า 5 คุณสมบัติสมัยใหม่และนวัตกรรม Starstreak มีคุณสมบัติทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหนือกว่าระบบ MANPADS ทั่วไป กอไก่ ระบบนำวิถีเลเซอร์ ไม่พึ่งพาความร้อน จึงไม่สามารถถูกหลอกได้ด้วย flare หรือระบบ IR Decoy ขอไข่ หัวรบ3ดา ทอ เพิ่มโอกาสในการถูกเป้าหมายและลดโอกาสการยิงพลาด พร้อมความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายแบบจุดเดียว คอควาย ความเร็วเหนือเสียง ความเร็วมากกว่าแมท 3.5 ทำให้เป้าหมายแทบไม่มีเวลาตอบสนองหรือต่อต้าน งองู ใช้งานได้กับหลายแพลตฟอร์ม สามารถติดตั้งกับรถยนต์ ฐานยิงตายตัวหรือใช้งานแบบสะพายไหล่ได้ตามสถานการณ์ จอจาน ใช้ได้ทุกสภาพอากาศ มีระบบกล้องอินฟราเรดเสริมทำให้สามารถยิงได้ทั้งกลางวัน กลางคืน แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย 6 เป้าหมายที่สามารถทำลายได้ Starstreak เหมาะสมอย่างยิ่งในการทำลายเป้าหมายต่อไปนี้ เฮลิคอปเตอร์โจมตี เช่น Mi-24 AH-1 เครื่องบินโจมตีบินต่ำ Su-25 A-10 UAV และโดรนโจมตี ระเบิดนำวิถีลอยตัว Loitering Munition ยานบินลาดตระเวนความเร็วต่ำ ระบบนี้จึงเติมเต็มช่องว่างในระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทยในระยะ 0-7 กิโลเมตร -7 การบูรณาการกับระบบป้องกันภัยไทย ประเทศไทยนำ Starstreak มาเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์ CCI และหน่วยควบคุมยิงในสนามรบโดยสามารถใช้งานร่วมกับ ระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า ระบบเรดาร์ตรวจจับ ระบบป้องกันภัยระยะกลางและไกล หน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อป้องกันแนวหน้า-8 เปรียบเทียบกับภูมิภาคและความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งในอาเซียน ส่วนใหญ่ยังคงใช้ระบบป้องกันภัยแบบเก่ารุ่นสเตรล่า อีกลาซึ่งมีข้อจำกัดในการรับมือกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ Starstreak ทำให้ไทย มีระบบ SHORAD ที่เร็วและยากต่อการต่อต้าน ครอบคลุมพื้นที่ระดับล่างของสนามรบ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพด้านป้องกันภัยทางอากาศสูงสุดในภูมิภาค-9 การพัฒนาในอนาคต บริษัทเทายังคงพัฒนาระบบ Starstreak อย่างต่อเนื่อง Force Shield ระบบบูรณาการควบคุมยิงและเรดาร์กับ Starstreak Starstreak II รุ่นอัปเกรดที่อาจเพิ่มระยะยิง AI Targeting ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ประเทศไทยอาจร่วมมือกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีเพื่อเสริมศักยภาพของ Starstreak ให้สามารถตอบโต้ภัยทางอากาศรูปแบบใหม่ได้มากขึ้น-10 บทสรุป ผู้พิทักษ์เวหาแห่งสยาม Starstreak HVM ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธป้องกันภัยแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวสู่ยุคใหม่ของระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทย ความเร็วที่เหนือชั้นความแม่นยำสูงและความสามารถในการป้องกันเป้าหมายในระดับต่ำทำให้ Starstreak เป็นหนึ่งในระบบ MANPADS ที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก ในยุคที่ภัยทางอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโดรนฝูง ขีปนาวุธนำวิถีหรือการโจมตีแบบลอบเร้น Starstreak คือเกราะคุ้มกันที่มั่นคงของประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings